สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ควรไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใดบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบไพ่เล่าเรื่อง จะให้ไพ่บอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎมีเรื่องราวดีๆอะไรหรือเรื่องราวไม่ดีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะเสริมพลังบวกและรับพลังบุญในด้านไหนถึงจะส่งผลทำให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใช้ไพ่บัตรกรรมการในตอนท้ายเพื่อเปิดในการเสริมพลังบวกรับพลังบุญกันนะคะ ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ <coughs> ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 นี้ ควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่หนึ่งดาบเขาบอกว่าในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะเริ่มต้นมาแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ เป็นการที่เริ่มต้นแบบมีอุปสรรคขวากหนามสักหน่อยนะ ไม่ราบรื่นเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณไม่ท้อถอยซะก่อน ไม่หมดใจซะก่อน คุณถึงจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการวัดใจของชาวราศีกรกฎว่าคุณจะมีความกระตือรือร้นหรือมีความเขาเรียกว่ามุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหน ถ้าคนที่เอาจริงเอาจังมากมากๆ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าได้ไพ่ใบต่อมาบอกถึง judgment judgment ในที่นี้เขาบอกว่าชีวิตของชาวราศีกรกฎกำลังจะพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณต้องทำอะไรแบบซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีกรกฎคือเรื่องคำพูดคำจาที่ตรงเกินไป ขวานผ่าซากเกินไปจะส่งผลทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจได้ เพราะคำพูดคำจาของตัวคุณ ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎบางคน อาจจะมีคดีความเกิดขึ้นได้จากคำพูดคำจาจากงานของคุณ งานที่ส่งผลทำให้มีคดีความอาจจะเป็นเพราะว่าคำพูดที่ไปตัดสินหรือไปพูด เหน็บแนมหรืออาจจะไปพูดอะไรที่มันตรงเกินไปกับการตัดสินผู้อื่นแล้วส่งผลทำให้เขามาฟ้องร้องทำให้มีคดีความเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะมันเป็นการที่เรียกว่าบอกถึงชาวราศีกรกฎบางคนนะไม่ได้หมายถึงทุกคนที่จะต้องมีคดีความแต่บางคนก็มีเกณฑ์ของการที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นจากการทำงานจากการที่เรียกว่าคุณมีความกระตือรือร้นจากการที่คุณทำอะไรซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมาจะส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียงแต่ในขณะเดียวกันคุณก็อาจจะมีชื่อเสียได้ถ้าคุณทำอะไรที่ปกปิดหมกเม็ดในสิ่งที่ไม่ดีนะคะก็จะทำให้คุณมีชื่อเสียเกิดขึ้นได้ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Hermit Hermit เขาบอกว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยบางคนก็มีเกณฑ์ศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรือบางคนถ้ามาถามถึงเรื่องการงานก็อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปยังไม่กระตือรือร้นยังไม่ได้หวือหวายังไม่ได้ก้าวหน้าอะไรมากนัก อาจที่จะต้องทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรม ตัดสินใจอาจจะช้า ตัดสินใจช้าคิดช้าช้าแต่ชัวร์เพราะฉะนั้นอดใจรอสักนิดนึงนะคะอย่าพึ่งผีผามอย่าพึ่งใจร้อนมันถึงจะประสบความสำเร็จไปในทางที่ดีได้ ถ้าคุณไม่ผีผามไม่ใจร้อนมากเกินไปคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตได้ด้วยเช่นกันแต่เขาบอกว่าบางคนสำหรับชาวราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ที่จะลงทุน ทำอะไรที่ต้องใช้เงินก้อนโตได้หรือบางคนก็อาจที่จะมีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมที่อาจจะต้องใช้เงินมากสักนิดนึงเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนโตบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะหมดไปกับ การศึกษาเรียนรู้ต่างๆแต่การศึกษาเรียนรู้ต่างๆหมดไปกับวิชาความรู้ซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวเราอาจจะไม่ใช่ตัวคุณอาจจะเป็นลูกเป็นหลานคนที่คุณดูแลคนที่คุณรับผิดชอบที่คุณอาจที่จะต้องยื่นมือเข้าช่วยด้วยการที่เรียกว่า อาจจะเป็นช่วงของการเริ่มเข้าเรียนปีการศึกษาใหม่ลูกเข้าอนุบาลหลานเข้าอนุบาลก็ต้องยื่นมือเข้าช่วยก็ต้องหมดเงินก้อนโตเพราะอะไรเพราะเข้าอนุบาลก็ต้องเสื้อผ้าใหม่กระเป๋าใหม่รองเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า ชุดนักเรียนหนังสือค่าเทอมค่ากิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจะต้องมีนะคะหรือบางคนลูกอาจจะย้ายจาก ประถมเข้ามัธยม1บางคนก็อาจจะ มัธยม3ขึ้นมัธยม4บางคนก็อาจจะม.6 กำลังเข้ามหาลัยเป็นเรื่องที่กำลังใช้เงินทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการเสียเงินก้อนโตได้หรือบางคนก็อาจจะได้รับเงินก้อนโตได้นะคะ ใบต่อมา การรับเงินก้อนโตสำหรับ ชาวราศีกรกฎนั่นหมายถึงคุณเป็นครูบาอาจารย์นะและมีลูกศิษย์ศรัทธาแล้วมาลงเรียนกับคุณจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตใบต่อมาได้อัศวินดาบอัศวินดาบเขาบอกว่าเป็นช่วงที่ต้องกระตือรือร้นมากหน่อยนะสำหรับชาวราศีกรกฎต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องลุยกับงานค่อนข้างหนักเลยทีเดียวพบอุปสรรคติดขัดต่างๆต้องฝ่าฟันให้ได้ถึงจะประสบความสำเร็จไพ่ใบต่อมาได้8เหรียญ8เหรียญเขาบอกถึงว่าช่วงนี้งานล้นมือนะงานค่อนข้างเยอะงานเข้ามาเยอะเลยทีเดียวงานเยอะเงินก็จะเยอะตามไปด้วยเพียงแต่ว่าตัวคุณต้องมีความกระตือรือร้นให้มากๆถ้ามัน drop ลงไปถ้ามันขี้เกียจเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยโอกาสดีๆมันจะหลุดลอยไปเลยนะคะเพราะมันเป็นจังหวะที่กำลังได้รับโอกาสดีๆต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอารมณ์ของตัวคุณด้วยนะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามอย่าพูดจาแรงๆนะคะอย่าพูดจาที่ไปเสียบแทงใครแรงๆมากเกินไปหรือบางทีก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุด้วยใครที่ขับรถขับลาอย่าเร็วเกินไปอาจจะมีอุบัติเหตุทำให้คุณเนี่ยเสียเลือดเสียเนื้อเกิดขึ้นได้นะคะหรืออาจจะเสียหายแตกหักพังเสียหายเกิดขึ้น ในที่นี้เขาบอกว่า ใครที่ทำอาชีพ ใครที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำระมัดระวังเรื่องอารมณ์อย่าไปปะทะอย่าไป ชนกับไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานคุณอาจจะหลุดออกจากตำแหน่งหรือตกงานโดยไม่รู้ตัวตกงานหลุดเนี่ยออกจากงานแบบกระทันหันได้นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่า ใครที่ทำอาชีพอิสระต่างๆก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของคุณที่อาจจะไปพูดแรงกับลูกค้าทำให้เสียลูกค้าได้หรือมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องงานแบบปุบปับกระทันหันอย่างที่คุณคิดว่ามันคงไม่ได้แล้วล่ะงานนี้มันคงจะแบบไม่ถึงมือเราอาจจะคนอื่นได้แต่คุณจะได้แบบไม่คาดคิดได้ด้วยเช่นกันนะคะไพ่ใบต่อมา บอกว่า10ไม้เท้า10ไม้เท้าบอกถึงการที่ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยชาวราศีกรกฎแบกรับภาระไว้หนักอึ้งโดยเฉพาะภาระที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินและเป็นการเงินก้อนโตอาจจะหมายถึงหนี้สินระยะยาวที่คุณมีแบกรับอยู่มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดโมโหเจ้าอารมณ์ได้อย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหนี้สินที่มีอยู่ค่อยๆเคลียร์อันไหนที่ยังไม่จำเป็นยังไม่ต้องจ่ายอันไหนที่สามารถพูดคุยตกลงต่อรองกันได้ก็เลื่อนไปก่อนอันไหนที่มัน ดอกเบี้ยแบบทบต้น รีบจ่ายอันนั้นก่อนเพราะว่าถ้าเราจ่ายช้าไปวันหนึ่งดอกเบี้ยมันก็จะทบต้นเลยทันทีเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง จ่ายให้ตรงเวลากับสิ่งที่ ปฏิเสธไม่ได้บ่ายเบี่ยงไม่ได้นะคะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เก่งเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎเนี่ย จัดว่าคุณต้องมีความกระตือรือร้นในช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณอาจไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยนะคุณจะโฟกัสเรื่องงานค่อนข้างชัดเจนและโดดเด่นมากโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องเงินเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ภาระของคุณเยอะนะคะภาระอาจจะรอบด้านหลายอย่างแล้วทำให้คุณรู้สึกเครียดง่าย ดังนั้นไพ่ใบนี้เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนมีความสามารถนะอยู่ที่ตัวคุณจะกระตือรือร้นมากแค่ไหนเพราะถ้าคุณกระตือรือร้นมากคุณสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันเพราะคุณเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถอยู่พอสมควรเลยทีเดียวอยู่แต่ว่าจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมา5ถ้วย5ถ้วยคุณเป็นคนท้อแท้ง่ายต้องบอกงี้เลยคุณเป็นคนท้อแท้ง่ายชอบตั้งเป้าไว้สูงเกินไปการตั้งเป้าไว้สูงเกินไปมันจะเกิดความท้อแท้ได้อย่างง่ายๆเพราะว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าทั้งเก่ง เก่งขนาดนี้แล้วพยายามขนาดนี้แล้วกระตือรือร้นขนาดนี้แล้วทำไมมันได้รายได้แค่นี้ล่ะทำไมมันไม่ได้ตรงตามเป้าหมายคุณตั้งเป้าสูงเกินไปมันจึงไม่ตรงตามเป้าหมายเพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยถ้าคุณลองมองดูดีๆทำให้ตัวคุณอาจจะมีรายรับหรืออาจจะมีรายได้ที่ดีมากกว่าเดิมแล้วแต่อาจจะตั้งเป้าว่าอยากจะได้เท่านั้นเท่านี้เพราะค่าใช้จ่ายของคุณค่อนข้างเยอะ ดังนั้น มันเอามาตั้งเป้าแบบนี้มันจะทำให้หมดกำลังใจได้แล้วต้องมองดูว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้เท่านี้นะแต่ตอนนี้ได้ขนาดนี้ก็ดีถมเถไปแล้วนะคะใบต่อมาได้10ดาบ10ดาบ10ดาบติดกับ Tower ให้ระวังเรื่องคำพูดให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคะคำพูดที่จะทำให้คุณอาจจะพูดอะไรแบบ เอะอะโวยวายโผงผางเสียงดังหรืออาจจะถึงขั้นที่เรียกว่าทำลายข้าวของหรืออาจที่จะถึงขั้นที่ บางคนก็ทำร้ายตัวเองบางคนก็ทำร้ายผู้อื่นนะคะเพราะฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มากๆอารมณ์อาจของคุณอาจที่จะแปรปรวนหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายเป็นช่วงจังหวะของการทำงานที่ต้องระมัดระวังว่ามีศัตรูคิดร้ายนะคะมีศัตรูคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณแต่คุณกลับไปไว้วางใจหรือกลับคิดว่าไม่เป็นอะไรไม่ได้นะเขาอาจที่จะทำให้คุณเนี่ย หลุดออกจากงานได้หรืออาจที่จะแทงข้างหลังคุณทำร้ายคุณพอคุณมารู้อีกทีนึงเนี่ย คุณมีปัญหาไปมันก็ไม่เกิดผลอะไรแล้วมันจะส่งสู้คุณป้องกันตัวเองตั้งแต่ทีแรกว่าอย่าไปไว้วางใจใครมากเกินไปแต่อย่าใช้อารมณ์ หรือคำพูดคำจาในการตัดสินหรือพูดแรงนะคะ สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีกรกฎต้องระมัดระวังคือเรื่องอุบัติเหตุเลือดตกยางออกจะมีเกิดขึ้นใครที่ในเดือนกุมภาพันธ์ใครมีเกณฑ์ที่ปวดหัวเป็นไมเกรนปวดหลังบ่าไหล่เอวสะโพกต้นขาต่างๆไปฝังเข็มซะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะ หรือบางคนถ้าใครมีเกณฑ์ของการศัลยกรรมไปศัลยกรรมซะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะหรือถ้าไม่ได้ศัลยกรรมไม่ได้ฝังเข็มคุณก็ไปเจาะเลือดเพื่อตรวจสุขภาพแล้วก็ไปหยอดตู้บริจาค อุทิศให้กับ ผลบุญที่ทำในครั้งนี้คุณก็ต้องบอกผลบุญที่ทำในครั้งนี้หากลูกช้างเคยล่วงเกินใครไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมาร่วมอนุโมทนาบุญกับบุญครั้งนี้ที่ลูกทำ แล้วส่งผลทำให้การอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ขอให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับผลบุญนี้ไปด้วยนะคะโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญให้กับคุณ มันก็จะทำให้ หนักเป็นเบานะคะไม่ใช่ว่าไม่เกิดขึ้นหนักมันจะกลายเป็นเบา บางคนดวงแข็งก็อาจที่จะมีเรื่องเสียเงินเกิดขึ้นเพื่อเป็นการแก้เคล็ดทำให้ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไพ่ใบต่อมาได้3เหรียญ3เหรียญเขาบอกว่าช่วงนี้งานดีเชียวนะ ใครที่ทำงานที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับ ปัญหาของผู้อื่นหรือเข้าไปข้องเกี่ยวกับความเป็นความตายของผู้อื่น มันจะทำให้คุณมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะแล้วก็มีคนเชื่อถือในตัวคุณด้วยอย่างเช่นเป็นนักพยากรณ์อย่างเช่นเป็นนักจิตวิทยา ขายประกันก็ได้เป็นอู่ซ่อมรถก็ได้นะคะเพราะอู่ซ่อมรถเวลารถเสียรถพังเราก็ต้องเรียกให้เขาไปช่วยเหลือ หรือทำเกี่ยวกับการเป็น ที่ปรึกษาก็ได้บางทีอาจจะเป็นที่ปรึกษากับบริษัทที่กำลังจะล้มละลายได้นะ มาดูไพ่สรุปใบสุดท้ายจะบอกว่าอะไรกับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎบ้าง ได้ไพ่Hierophant สังฆราชเขาบอกว่าจะทำอะไรก็ตามมีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบกับตัวเองให้มากๆถึงจะดีนะคะเป็นจังหวะที่คุณมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่เป็นการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบ ตามความเป็นจริงนะคะคุณกระตือรือร้นคุณมีผลงานคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณนั่งรอบุญวาสนาอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบก้าวกระโดด โดยที่ไปประจบประแจงเจ้านายจะไม่ได้สำหรับอันนี้จะไม่ได้นะคะ ต้องมีความสามารถด้วยตัวคุณเอง แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือคุณเองนะคะ จะช่วยเหลือจะปกป้องคุณเอง ดังนั้นจะมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือด้วยนะสำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎมีปัญหาหรือมีเรื่องราวใดๆที่มันเป็นเรื่องราวใหญ่โต ผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมปกป้องคุณนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูว่า ควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญในด้านไหน ไพ่ใบแรกบอกว่าให้ชาวราศีกรกฎ <coughs> หรือลัคนากรกฎ เสริมสวยหรือเสริมหล่อในวันพฤหัสบดีนะคะ อาจจะแต่งหน้าทาแป้งหรือไม่ก็หวีผมผู้ชายก็เอาแค่หวีผมเนาะ ในช่วงเวลา 11:40 น.ถึง 12 น.ในวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดี ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยกาลโยกยังเป็นอธิบดีเพราะฉะนั้นเสริมแล้วทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณเสริมแล้วทำให้คุณมีความคิดความอ่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นอธิบดีในที่นี้มีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ อธิบดีในที่นี้หมายถึงการที่เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมันจะบรรลุเป้าหมายมันจะประสบความสำเร็จได้ มีด้วยการที่มีคนคอยหนุนหลังคุณอย่างเช่นมีผู้ใหญ่คอยหนุนหลังคอยให้การช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไพ่ใบต่อมานะคะ อ่ะ เขาบอกว่าให้คัดลายมือสวยๆคัดชื่อนะคะชื่อและนามสกุลของคุณและก็วันเกิดสมมติเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แค่นั้นพอนะคะ พร้อมคำอวยพร อวยพรตัวเองอะไรก็ได้ยาวๆไปเลย1บรรทัดนะคะให้เขียนทั้งหมด17บรรทัดชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ วันเกิดชื่อนี้นามสกุลนี้วันเกิดเกิดวันนี้วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ แล้วก็ตามด้วยคำอวยพร ให้จบ1บรรทัดขึ้นต่อทำอย่างเงี้ย17บรรทัด17บรรทัดเป็นกำลังของดาวพุธเพราะฉะนั้นให้ทำในเวลา 12:30 น.ถึง 13:30 น.ทำเสร็จแล้วเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างที่มาดามบอกวันพฤหัสอธิบดีวันพฤหัสอธิบดีก็จะเสริมให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนเสริมในวัน เขียนทั้งหมด17บรรทัด17เป็นกำลังของดาวพุธเสริมเรื่องคำพูดคำจาของคุณให้พูดแล้วดูเป็นผู้ใหญ่ดูน่าฟัง ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูว่าเสริมพลังบวกรับพลังบุญใบสุดท้ายให้เสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไรเขาบอกว่าสวดพระคาถาประจำวันพุธ 17 จบในวันอังคารนะคะวันพุธเนี่ย เสริมเกี่ยวกับด้านคำพูดคำจาต่างๆให้ดูดีนะคะให้น่าเชื่อถือให้ผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อถือให้ลูกน้องบริวารเชื่อถือให้คนในสังคมคนรอบๆตัวคุณเชื่อถือและศรัทธาในคำพูดของคุณเสริมในวันอังคารนะคะสวดพระคาถาประจำวันพุธในวันอังคารเสริมเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานทำให้คุณกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ มากยิ่งขึ้นนะคะให้ทำในเวลาสวดในเวลา 21:30 น.ถึง 22:30 น.สำหรับผู้ที่เกิด วันราศีกรกฎนะคะสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎแคปหน้าจอไว้นะคะจะได้รู้ว่าคุณต้องเสริมพลังบวกรับพลังบุญอะไรบ้าง ดังนั้นในที่นี้ไพ่อันเนี้ยไพ่เน้นเลยนะ วันพฤหัสตั้ง2วันละเพราะฉะนั้นวันพุธก็อีก2นะเสริมเรื่องคำพูดของคุณจะได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นในตอนนี้คำพูดคำจาของคุณยังแลดูเป็นเด็กเกินไปนะคะสำหรับบางคนนะไม่ได้หมายถึงราศีกรกฎทุกคนบางคนเขาก็พูดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วก็อาจที่จะทำเสริมให้มันดูดีดูมีอำนาจวาสนามากยิ่งขึ้นนะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วนะคะใครอยากที่จะเรียนไพ่ยิปซีทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ add ไลน์ส่วนตัวเพื่อไปสอบถามค่าเรียนกันได้ ส่วนใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox ไปที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ